ในข้อ 14 ครับนะบอกว่า AB ขนานกับ CD นะครับ AB ขนานกับ CD เนี่ยครับ AB CD ขนานกันนะสัญลักษณ์การขนานอยู่นี่ O เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมนี่ O ส่วนของเส้นตรง AB ตัดวงกลม O ที่ E กับ F เนี่ย AB ตัดวงกลม O ที่ E กับที่ F ส่วนของเส้นตรง CD ตัดวงกลม O ที่ G กับ H นี่ CD ตัดวงกลมที่ G กับ H มุม EFO นะครับ EFO เท่ากับ 30นะมุมนี้ 30 ใส่ข้อมูลลงไปแล้วนะ DHI มุมนี้เป็น 36 นะครับ ข้อมูลนี้ครูมาใส่ในรูปละ โจทย์อยากได้ขนาดของ AEG นี่โจทย์อยากได้ขนาดมุมนี้ว่าเป็นเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็ใช้ทฤษฎีเส้นขนานนะครับ แต่ข้อนี้นะ มันแอบหลอกเรานะ เราไม่ระวังนี่โดนเลยนะอ่ะเรามาดูนะลูก เดี๋ยวเราจะค่อยๆไล่ไป งั้นครูก็เลยลากเส้นอันนี้ขึ้นมา ลากเส้น JK ขึ้นมา โดยเส้น JK ที่ลากเนี้ยลากให้ขนานกับ AB แล้วก็ CD นะลากให้ขนานนะ แล้วให้มันผ่านจุด O ด้วย ลากแล้วให้ผ่านจุด O ด้วย ไม่ใช่ลากอยู่แถวๆนี้ โอเคป่ะ ไม่ใช่แค่ลากให้ขนานนะแต่ต้องให้ผ่านจุด O ด้วย โอเคนะจากมุมนี้36มุมตรงข้ามโตเท่ากันมุมตรงข้ามเนี่ยมันเกิดเมื่อเส้นตรงสองเส้นตัดกันนี่สองเส้นตัดกันเกิดมุมตรงข้าม ดังนั้นมุมนี้จึงได้36องศาครับนี่ครูเขียนไว้นี่ละโอเคนะนี่ในภาพต่อไปก็จะมาปรากฏแล้วครับ ตรงนี้เป็น36ครับสองมุมนี้โตเท่ากันนะเหตุผลอยู่ในข้อนี้ละเขียนไว้หมดละเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งห่วงจดนะ ดูให้เข้าใจนะลูกนะเราจดเพิ่มเติมนิดเดียวเอง ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่ทันเอาละครับ จาก JK ที่เราลากไว้นะลูก ให้มันขนานกับAB แล้วก็ CD นะครับ มันก็เลยทำให้ลูกพิจารณาสองเส้นนี้ก่อนนะ โดนเส้นนี้ตัดผ่าน เมื่อเส้นขนานกันมุมแย้งจะโตเท่ากันทำให้สองมุมนี้โตเท่ากัน มุมนี้โจทย์ให้มาว่าเป็น30ส่วนตรงนี้ได้มาเพราะการเป็นมุมแย้งครับเมื่อเส้นขนานกันมุมแย้งจะโตเท่ากัน นะครับ30นะครับ มุมนี้ชื่อมุม FOK ครับ FOK เลยเท่ากับ EFO ที่โจทย์ให้ ตัวนี้ก็เลยเป็น30เคลียร์ขั้นนี้ไหมลูก ทีนี้ก็ดู2เส้นนี้บ้างนะ36เนี่ยลูกได้มาจากมุมตรงข้ามเมื่อกี้ใช่ป่ะไม่ใช่ได้มาจากโจทย์ให้นะ มันโดนเส้นนี้ตัดผ่านลูก โดนเส้นนี้ตัดผ่าน มุมแย้งโตเท่ากันลูกก็เลยได้มุมนี้เป็น36ไปด้วย เนี่ยลูกจะได้มุมนี้เป็น36ไปด้วย เพราะมุมแย้งต้องโตเท่ากัน นะมุมนี้ชื่อมุม KOH ก็เลยโตเป็น36เหตุผลเมื่อเส้นขนานกันมุมแย้งจะโตเท่ากัน เคลียร์นะ ต่อนะลูก ทีนี้ เราก็เลยลากเส้นนี้ ลากเส้นนี้ ตอนที่เราลากเส้นนี้ครับ นี่ก็รัศมีนี่ก็รัศมีนะลูก ดูไหม นี่รัศมีพอลูกลากเส้นนี้นี่ก็รัศมีนะ ดังนั้นสามเหลี่ยมที่เกิดขึ้นตรงนี้นะมันจะกลายเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะ โดยมีด้านนี้เป็นฐาน มุมที่ฐานก็ต้องโตเท่ากันอันนี้30ตัวนี้ก็ต้อง30ไปด้วย เนี่ยครับก็เลยเป็นรูปนี้ เป็นรูปนี้ ลาก OE ทำให้เกิดสามเหลี่ยม EOF เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว นะครับทำไมถึงเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วเหตุผลเพราะมันมีสองด้านนี้เท่ากัน OE เท่ากับ OF คือรัศมี นะ เพราะฉะนั้น สองด้านที่เท่ากันก็เรียกว่าด้านประกอบมุมยอดใช่ไหม ด้านที่เหลือคือ EF จึงเป็นฐาน นะมุมที่ฐานของสามเหลี่ยมหน้าจั่วต้องโตเท่ากัน นะ มุมนี้30ทำให้มุมนี้เป็น30แล้วลูกก็เลยมาคำนวณมุมนี้ได้ครับ เพราะว่ามุมภายในของรูปสามเหลี่ยมมันต้องรวมแล้วครบ180ใช่ไหม ตอนที่ลูกคำนวณมุมนี้ลูกก็เลยใช้180ลบ30 2อัน180ลบ60ก็จะได้120นี่ครับ อันนี้ก็ เช่นเดียวกันนะลูก ตอนที่ลูกลาก OG นะครับ ตอนที่ลูกลาก OG ตอนที่ลูกลาก OG มันก็เกิดเหตุแบบเดียวกันเลยครับ ที่ลาก OG นะเกิดเหตุแบบเดียวกันเลย มุมนี้36ทำให้มุมนี้ก็ต้องเป็น36ไปด้วย ลูกก็คำนวณมุมตรงนี้ได้ นะครับ ก็ มุมนี้ก็เลยกลายเป็น180ลบ36 2อัน180ลบด้วย72ก็ได้108นี่ตรงนี้ก็108แค่นี้ก่อน งงๆอะไรไหมลูก ทีนี้ จุดหนึ่งที่ครู อยากตั้งคำถามครับ โจทย์อ่ะมันกำหนดมาตั้งแต่แรกเลยนะว่าสองเส้นนี้ขนานกันนะ ตรงนี้ลูกดูดีๆนะ จุดที่จะโดนหลอกกันก็คือตรงนี้ล่ะ บางคนคำนวณค่าสองครั้งแล้วได้เอ๊ะมันไม่เท่ากันวะ แล้วก็มาไล่หาว่าเอ๊ะมันผิดตรงไหนวะเนี่ยเอ๊ะก็ไม่เห็นเจอเลย ก็ถูกทุกขั้นตอนนี่ว่าอะไรแบบเนี้ย นะครับ ลูกดูนะโจทย์มันก็ยืนยันนะว่าสองเส้นนี้ขนานกันนะแล้วลูกดู นี่ถ้าลูกเฉลียวใจนะ ลูกจะรู้ความเป็นจริงแล้วตรงนี้ละ เนี่ยสองอันเนี้ย มันเหมือนจะเป็นมุมแย้งกันอะ เอ้า ถ้าเป็นมุมแย้งกัน ถ้าเส้นขนานกันมุมแย้งมันต้องโตเท่ากันดิ ดูออกป่ะเนี่ยมันเหมือนกับอยู่ในตำแหน่งที่จะเป็นมุมแย้งกันเลยอะ แล้วเส้นมันก็ขนานด้วย ทฤษฎีบอกว่า ถ้าเส้นขนานกันมุมแย้งจะเท่ากัน แต่ถ้าเส้นไม่ขนานมุมแย้งก็จะไม่เท่าตอนนี้เราเห็นว่ามันไม่เท่าแต่เราไม่สามารถพูดว่ามันไม่ขนานนะเพราะโจทย์มันกำหนดมาให้เลยว่าขนาน แล้วลูกจะอธิบายเรื่องนี้ว่ายังไงอะ เนี่ย30กับ36ไม่ได้เท่ากันอะ แล้วตำแหน่งที่มันอยู่อะเหมือนกับเป็นมุมแย้งด้วย เหมือนกับเป็นมุมแย้งด้วย เนี่ย คำถามของครูก็คือ จาก AB ขนานกับ CD ซึ่งโจทย์เป็นคนกำหนด นะแล้วเมื่อเส้นขนานกันมุมแย้งมันก็ต้องโตเท่ากัน นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมุม FEH นะครับมุม FEH ก็คือมุมนี้เนาะ เนี่ย FEH นะครับ ก็ควรจะโตเท่าๆกันกับมุม G H E ควรโตเท่ากัน แต่เนี่ยลูกเห็นเลยมันไม่เท่าอ่ะ อันหนึ่ง30อันหนึ่ง36ลูกจะอธิบายเรื่องนี้ว่าไง ข้อสอบผิดหรือเปล่า ไม่ได้ผิดนะข้อสอบไม่ได้ผิดนะลูก เราคิดไปเองลูก เราคิดไปเองว่าไอ้เส้นเนี้ยมันเส้นเดียวกัน แต่แท้ที่จริงแล้วมันอยู่กันอย่างนี้ลูก นี่ครูวาดแนวเส้นขนานก่อนนะ วาดแนวเส้นขนานนะ ลูกดู สมมติตรงนี้คือจุด O มันไม่ได้เป็นแนวเส้นตรงเดียวกันลูก มันเหมือนมันอยู่กันอย่างเงี้ย เหมือนมันอยู่กันอย่างเงี้ย อันนี้ครูเขียนภาพให้ชัดเกินกว่าความเป็นจริงนะ เหมือนที่จริงแล้วมันอยู่กันอย่างเงี้ยลูก เนี่ย จุด E อยู่นี่ จุด O อยู่นี่ จุด S อยู่นี่ครับ แต่ในความรู้สึกของเราอ่ะ เมื่อเรามองรูปเนี้ย และเขาก็เจตนาด้วย ในความรู้สึกของเราเนี่ย เรารู้สึกว่าเส้นนี้มันเส้นตรงเดียวกัน เนี่ย เส้นที่ผ่านจุด O ตรงนี้ นะ ซึ่งถ้าเป็น เส้นตรงเดียวกันจริงๆ มันจะไม่ผ่านจุด O ครับ นะ ถ้าเป็นเส้นตรงเดียวกันจริงๆ มันจะไม่ผ่านจุด O ลูก ถ้า E ถึง S เป็นเส้นตรงเดียวกันนี่นะ เส้นนั้นมันจะไม่ผ่านจุด O หรอก ภาพจริงมันคืออย่างนี้ลูก โอเคไหม เนี่ยนี่คือเหตุผลที่แท้จริงของมัน นะครับ มุมแย้งโตเท่ากันต้องเป็นมุมนี้ กับมุมนี้ครับ ที่มันจะโตเท่ากัน มุมแย้งที่ว่า ซึ่งมันก็จะไม่ใช่30กับ36เนี่ยภาพที่มันอยู่จริงๆอ่ะคือลักษณะอย่างนี้ลูก อธิบายได้ว่า จุด E O H ไม่ได้ร่วมเส้นตรงเดียวกัน ไม่อยู่บนเส้นตรงเดียวกัน ไม่ได้อยู่บนเส้นตรงเดียวกัน แล้วก็เอาภาพนี้มา ยกภาพนี้ลงมาอธิบาย ยกภาพนี้ลงมา ตรงนี้ อุ้ย ต้องการจะเอามาแค่นี้ โยงไปหารูปแล้วกัน นี่ มันอยู่กันอย่างนี้ เคลียร์เหตุผลเนาะ คลิปข้อนี้เริ่มจะยาว ขอเอาไว้ หยุดแค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวต่อไฟล์ต่อไปนะ